สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางหุบเขาของเบตงค่ะ ไปโจ้
อืม
ไปกินบะกุ๊ดเต๋กันไหม
ไปนะไป
โอเค ไปกันค่ะ นี่คือสนามเด็กเล่นของเบตงค่ะ ตอนนี้ก็หยุดนะคะ ไม่ให้เข้า ฮัลโหล ตรงลงไปตรงไปไม่ใช่ไม่ใช่ตรงลงไป นี่ก็คือโรงแรมเมอร์ลินนะคะ นี่โรงแรมเมอร์ลิน โอเค แล้วร้านที่เราจะมาทานบะกุ๊ดเต๋กันคือ ร้านนี้เลยค่ะ ร้านสุจินต์โภชนา ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมเมอร์ลินนะคะ
คือครั้งแรกเดียวหัวเราะ หัวเราะทั้งเก๋ เดี๋ยวว่านานๆดู
藥材嚟㗎咯。
หยกชอยหยกชอยกากี้โตโม
係咯，自己做咯。
เป็นของมาเลหรือว่าของไทยคะหยกชอย
ของมาเลสูตรมาเลแต่ว่าทำที่ไทย
หยกชอยก็คือเครื่องยาจีนนั่นเองนะคะ ดูหม้อสิคะใหญ่กว่าตัวของอายีอีกนะคะ
呢個係豬肚、
อ๋อ
粉腸、
อ๋อ
豬腰、
อืม
啊金針菇、
เออ
冬菇、จี้หง
อ๋อ
豆腐卜
เต่าฟูป๊อกโอเค
อ่า <laughs> อ่า จี้กอน
จีกร ก็คือตับนั่นเอง
คือตับจ้า
ค่ะข้างล่างมีอะไรบ้างคะ
排骨
ไข่ก้อนนี่ก็โหโหไซกา
呢個滋味
อ๋อหางหมู
呢個花肉
ปลาหยกก็คือสามชั้นสามสั่ง
三層肉
ไข่หมูยัดเยียงหมู
一樣嘅，一樣嘅。
ยัดเยียง แข่งยี่นี่ก็กิวมิยา
苦瓜炆排骨，
ผูกว่ามันไผ่กวัดแปลว่า
ซี่โครงมะระ
ซี่โครงตุ๋นมะระนะคะร้านนี้อร่อยมากๆเด็ดมากๆเลยค่ะ
ตุ๋นมะระ
ซี่โครงตุ๋นมะระนะคะร้านนี้เด็ดจริงๆอร่อยมากๆเลยนะคะน้ำซุปเข้มข้นมากๆเลยค่ะ กาเล่ไม่ฝันดูน้ำหมี่แกง
ขอพักเยอะหน่อยนะ บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
น้ำดำนะ
กะละมิน
ก็โลหมี่
นี่ก็ไหหวันท่านไหหมู
หวันท่าน
หวันท่านจีหยก
หวันท่านเจียว
อ๋อ
เกี๊ยวหมู
หัวหมูนั่นเองค่ะ
จ้า
มีกากหมูด้วย ว้าวน่าทานไหมคะ นี่คือบะหมี่เบตงนั่นเองค่ะ ใส่อะไรอีกคะ
ใส่หมูย่างกับหมูแดง
หมูกรอบหมูแดงนั่นเองค่ะ
จ้า
นี่ก็ให้
หวันท่านหมิ่นซิวหยกชาซิว
บะกุเตร้านนี้เครื่องยาจีนอร่อยมากๆเลยนะคะ
หอม หอมมากเลยค่ะหอมมาก ปลาตั้งโกลงไป
ปลาตั้งโกใส่เลยค่ะ
ใส่ปลาตั้งโกลงไป
โอเค
แล้วไอ้นี่ก็หมี่แกง
เป็นหมี่แกงนะคะมะหมี่ชอบทานมากๆเลยมีแกงไก่ใช่ไหม
หมี่แกงหมี่แกง ค่ะหมี่แกงไก่ฟัก
โอเคต่อมาเป็น
เดียวในเบตง
นี่ก็คือจะเป็นเซตของเขานะคะแต่ว่าของเฮ้ยนี่ก็คือเอาปลาต้องโกะเพิ่มนะคะสั่งได้เลยค่ะ ทานกันดีกว่าค่ะ อร่อยไหมป๋ามี ก็จะมีเห็ดมีกระดูกหมูนะคะที่เราเลือกไว้ เยอะแยะเลยค่ะ ขาหมูสามรสค่ะ นี่เป็นซี่โครงหมูตุ๋นมะระค่ะ นี่นะคะขาหมูสามรสค่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ามันรสชาติยังไง เนี่ยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เผ็ดด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานเผ็ดนะคะ ก็ โดนใจแน่นอนเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็อยากจะให้ลองนะคะ เพราะว่ามันกลมกล่อมมาก เพราะว่ามีเปรี้ยวแล้วก็หวานตามมาด้วยเผ็ดนิดๆอร่อยมากค่ะอายี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อายี่แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
อ่าเจ๊เพ่งนะ เจ๊เพ่งร้านสุจินค่ะ
เจ๊เพ่งร้านสุจินนะคะ หรือว่าอายี่เพ่งนั่นเองนะคะอายี่เมนูที่แบบต้องมาทานเลยร้านอายี่คืออะไรคะ
จ้า ก็คือหลักๆก็คือปลากุแต ปลากุแตก็มา ขาหมูสามรส
อ่าฮะ
ขาหมูสามรสแล้วก็ซี่โครง
ค่ะ
มะระเนี่ยหลักๆเลย
ค่ะขาหมูสามรสนี่มีมาตั้งแต่รุ่นไหนคะอายี่
รุ่นไหนเหรอก็รุ่นแม่เลยค่ะแม่ก็ทำอยู่ค่ะ
เชิญข้างหน้า อันนี้คืออายี่รับสืบทอดมาจากคุณแม่แฟน
แม่แฟนแม่แฟนอ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะขายอยู่ที่ตลาดสดเบตงนั่นเองนะคะตรงข้ามตลาดสดเลยแล้วก็ย้ายมาอยู่แถวๆโรงแรมเมอร์ลินนี้นะคะอายี่ร้านอายี่นอกจากขาหมูสามรสแล้วกระดูกหมู
จ้าขายอยู่ตลาดสด จ้า แถวว่า จ้า
ตุ๋นมะระยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็ทั่วๆไปก็มี ข้าวนะ
อือฮึ
ข้าวจานเดียวแล้วก็มีบะหมี่ บะหมี่เบตง
อายี่ร้านอายี่เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่ายโมง
ค่ะ อย่างปากุเตนี่มีกี่ไซส์คะอายี่
มีหลายไซส์นะ ไซส์คนเดียวสองคนสามคนสี่คน
อ่าอ๋อคนเดียวมาทานคนเดียวก็ได้
มาคนเดียวก็ได้ค่ะ
คนเดียวนี่ราคาเท่าไหร่คะอายี่ชุดหนึ่ง
คนเดียวก็ 100
อืม
มีข้าวต่างหากนี้10 บาทก็ 110ค่ะชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามาแบบเป็นครอบครัวใหญ่เลยอย่างนี้ค่ะยี
ก็มีค่ะหม้อใหญ่ก็มีค่ะ
หม้อใหญ่เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูหม้อกันได้โอเค
ค่ะ
ไปดูหม้อกันดีกว่า นี่ค่ะใส่หม้อค่ะโอเค
ก็คนเดียว
ขึ้นมาปุ๊บ
นี่ก็สองคน
อ่า
ก็มา สามคนสี่คนเลย
โอ้โห แบบนี้กันเลย นี่คือคนเดียว
จ้า
คนนี้คือ
สองคนนี่ก็
สองคน
สามคนสี่คนได้ข้าวมันไก่
ใกล้ฟานข้าวมันไก่มาเป็นตัวตัวแบบนี้เลย
จ้า แล้วก็ ซิวหยก
ซิ้วหยกก็คือหมูย่างค่ะ
หมูย่างจ้า ชาซิว
ชาซิวก็คือหมูแดงนั่นเองนะคะ
ชาซิวก็คือหมูแดงจ้าจ้า
ส่วนข้างล่างนี้
มันท่านหมิ่น
อ๋อวันท่านหมิ่นก็คือกอละหมิ่น
ก็เล่าหมิ่น
ก็คือหมี่เบตง
คือบะหมี่เบตง
ที่ร้านก็มีข้าวหมูแดงด้วยนะคะ
ค่าเทอมต่อเดือนค่ะของทางผม เนี่ยค่ะว่างของแล้วก็
อายี่คะถ้าจะมาทานร้านอายี่นี่ต้องมายังไงคะ
ก็ จากหอนาฬิกามาตรงเลย
ส่งขึ้นมาทางอุโมงค์เนาะ
ทางอุโมงค์
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ขึ้นอุโมงค์นะ
อืม
เลี้ยว เลี้ยวขวานะคะ มาถึงก็ติดเมอร์ลินค่ะ
โรงแรมเมอร์ลินเลยนั่นเองนะคะ
โรงแรมเมอร์ลินเลยค่ะ
โอเค ยังไงก็มาที่ร้านอายีได้นะคะเดี๋ยวบอกใหม่จากหอนาฬิกานะคะ ก็ตรงขึ้นมาทางอุโมงค์นะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องถึงอุโมงค์
ไม่ต้อง ถึงอุโมงค์
ใช่เลี้ยวขวาก่อน พอเลี้ยวขวาปุ๊บก็ติดโรงแรมเมอร์ลินนี้เลยค่ะ ร้านอายีก็จะเป็นร้านสุจินนะคะ
ร้านสุจินค่ะ
สุจินโภชนานะคะ อยู่ติดโรงแรมเมอร์ลินเลยนะคะ ยังไงก็มากันได้นะคะ โอเค ขอบคุณอายีมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หอนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงไปเป็นอุโมงค์นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ ร้านสุจินก็จะอยู่ตรงตึกเหลืองๆตรงนั้นค่ะ